เฮ้ยวันนี้มีความสุขอิ่มหมกอิ่มใจข้าวก็บ่กินค่ะฉันมีความสุขในใจฉันจึงได้ตื่นขึ้นมา โอ้ยเป็นยายคำป้อยนี่มันมีความสุขแค่แต่ละมื้อนี่
สุกยังค่ะ สุกจนไหม้บอกค่ะคือเหลี่ยมแท้หั่นน่ะ
โอ้ยกูนี่โอ้ยสำนี่จิบจิบ จิบจิบได้หนูนะคะสุขหยังวะเจ๊ สุขอะไรอยากกูวะ
บ่อยากฮู้
โอ้ยแต่กับสามีฉันก็มาบอกข้าวดีให้ฟังฉันก็มีความสุขแล้วเนาะ
บ่อยากฮู้ยังว้าว
เอาอยากอ้างอยากอวด อยากอวดเพื่อสิมีคนอิจฉา
ไผค่ะ
มึงอะล่ะอีห่าหยวกมึงเบิ่งอยู่นี่ ป้าป้ามึงโทรมาเมื่อเช้าเนี่ย ว่าขนาดฉันแต่งงานผ่านไปแล้วนะจ๊ะแต่ฉันมีซองอยู่เมืองนอกอยู่นะจ๊ะที่ยังไม่ได้เอามา ป้าป้ามึงเลยว่า โอ้ยไปหาพี่หาน้องว่าเขาให้ซองมา ฉันน่ะบ่ใส่ดอกบ่แกะดอกฉันจะเอาไปให้เธอแล้วแต่เธอสิเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้เงินก้อนนี้ว่าซั่นป่ะ
ซองหยังแม่
เงินแม่ซองแม่บ่ได้มางานแต่งแม่พี่น้องกูอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีเด้อบ่ได้มามึงคิดว่าจะซองในเมืองไทยยังได้ส่ำนั้นมึงว่าซองเมืองนอกสิขนาดไหนแจ๊ปอ มึงบ่ต้องมาเรียกขาเรียกแขนกูเลยกูบ่ให้มึง แล้วมีอีกซอสสอง
บ่เหลือหรอก
มันอีกซอสสองอย่าวางสิวะเนี่ย คำป้อยสิฝากแหวนไม่คำป้อยสิฝาก จังสีไม่คำป้อยพร้อมเพราะเราบ่ได้มา ของขวัญแต่งงานมึงว่ากูสองเด้งบ่ให้ก็ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แม่เอาไหมข่อยเบิ่งนะเดี๋ยวข่อยอยากเห็นของเมืองนอกมันสิเป็นคือของไทยบ่
แหวนเพชร
แม่ข่อยสิมาตรวจสอบ
แหวนเพชรของยาน่ะหลายหลายเป็นแหวนเป็นสร้อยเล่าหนังเราจะเป็นสาวเราเป็นคนมักแต่งตัวบัดนี้เราบ่ได้ใส่แล้ว มึงว่าจะเป็นของไผวะเนี่ย
ของข่อย
โอ้ยอีฮักงวกใส่มึงอะ มึงไงมันพานกูสักก้อนแน่มึงก็จะลัดไปเอาเลยแหละปอ
เอาจะถามข่อยยังว่าเป็นของไผซะน่ะข่อยก็ว่าของข่อยเนาะ
คำตอบก็คือมันต้องเป็นของแม่ มึงเข้าใจปะเนี่ยว่าแม่นี่ยังกูว่าสุภาพก็จะเอาเบิร์ดสุยางสุแนว
ข่อยสิพาไปตรวจว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมเด้อแม่เด้อ
อีห่ากินตับกินไตกินไส้กินพุงเอ้ย มึงก็ว่าป้าป้ามึงเป็นคนจอมปลอมบ่ในนี่ครอบครัวเขามึงโอ้ยปวดสมองมึงก็เลยนะกูก็สูนเนี่ยมึงก็แต่ละอย่างมึงนี่มึงมีความคิดสิดีๆโอ้ก็ดีแท้แม่จังสันจังซี่อีห่าฟาดตับมึงไง
โอ๊ยมากินข้าวมาแซ่บเลย
มากินนะ ว่าสุฟังดีๆแต่เลิศเกิดวันบ้านจะไปตรวจว่าของแท้ของปลอม มึงก็จะเป็นสมองมึงนี่ เอาไปปัวแล้วมึงกุยพาไปอุดรไปรับยาแล้ว คิดบวกไปแน่ๆมึงอย่าคิดแต่ทางลบหลาย ว่าเป็นบ้าอยู่นี่ตัว
บอกว่าเป็นดอกไม่ได้สิลบ แล้วก็ลบไปเรื่อย
อีห่าแดกตับแดกปอดมึงเอ้ย ไผสิเอามึงอยู่นะบัดนี้มึงก็หนีเท่านั้นก็กับมึงลบหลายอะ
ๆขึ้นหยาบขึ้นนางยายคำป้อยค่ะ
หอยหยวกมึงเอ้ยเฮ็ดให้กิน มันกันละมือนี่มึงว่าไม่ยั้งเลยกันกูเบ้าเนี้ยดีๆสุฟังน่ะมึงเสียความสุขข้างไก่กูนี่มึงไม่จักเบื่อ
ความสุขทางใจคืออะไรแม่
กำเบ้ามึงอะนะ
อ๋อเออแม่ดีแฮะวัวป๊อดดอกคือได้ผัวดีแฮะ
อีห่าฟาดตับมึงเอ้ย
แม่
หน้ามึงน่ะมันมาบ่งบอกหน้ามึงมันฝืนแค่ว่าดีแม่จังสิ
ดี
บ่ได้หน้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้
แม่ ดีแม่ ดีดี
อุ้ยหาฟาดตับฟาดปอดอีห่าหยวกใส่มึงเอ้ย ผู้ใดเดี๋ยวเอามึงมาเกิดเดี๋ยวนี้มึงก็พอดช่วยเหลือเนี่ย
พี่จะเนียนไปแล้วด่าปล่อยได้ปล่อยดีแล้วเกลียดแล้วบ่กินแล้วเขาน่ะ
ไปเลยกูสิไปตลกมัน พ่อหันแม่มึงผีสินเหียนอยู่พ้นปวกละมื้อนี้มึงจะเบิ่งรวดกูอีห่ากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเมื่อใดกับเมื่อนั้น ห้าเด็กใส่มันเนี่ย